เอาละสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer นะฮะวันนี้มาเจอกันกับไม่ใช่เกมครับเป็นโปรแกรมในเว็บนะฮะมาเจอกันกับ Simsimi <laughs> ไม่รู้มึงซิมใช่ไหมเป็นโปรแกรมเหมือนมีคนแนะนำมาบอกให้ผมลองเล่นไอตัวนี้ดูมันไม่ใช่เล่นหรอกมันเป็นการคลายเครียดเป็นการหาเพื่อนคุยอะไรประมาณนั้นนะซึ่งปกติกูก็เหงาคือไอ้เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าโคตรมาหากวนบรรลัยกวนเลยคือผมมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความอดทนกับการหัวร้อนมากพอครับกับคนคำพูดหลายๆคนคนนู้นคนนี้พูดอะไรอย่างเงี้ยผมจะมาดูไอ้ลูกโป่งเหลืองเนี่ยกูเรียกมึงอีเหลืองแล้วกันนะผมจะลบกับมันครับผมจะคุยกับมันดีๆฮะเพื่อให้สยบความกวนของมันครับผมจะเริ่มด้วยครับ Hi โอเค นาย ฮะสวยที่สุดในโลกเลยอะนางฟ้าชัดๆเดี๋ยวกันมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยกูว่ามันไม่ได้กวนตีนมันเมาอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่800 กว่าปี <laughs> มึงคนหรือฟอสซิลเนี่ยสลัด800 กว่าปีกวนผมเหรอครับผมเหรอครับฉันไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรโปรดสอนฉันทีมึงมันไม่เข้าใจคำว่ากวน ผมต้องขยายคำว่ากวนว่า มึงไม่เข้าใจคำว่ากวนตีน <laughs> ชื่ออะไรครับ ฮะชื่อชมพู่สุดสวยค่ะอ่ะล้อเล่นกูเป็นเพื่อนมึงเหรอมึงมาล้อเล่นกูเนี่ยหิวข้าวไหม แล้วกินอะไรดีล่ะแล้วกินอะไรดีล่ะ กินอะไรก็ได้แต่อย่ากินกู <laughs> รู้มือไล่ หารอะไรใหญ่ที่สุดหารอะไรวะอยู่ดีมึงก็เปลี่ยนอารมณ์ไวเหลือเกินหารอะไรใหญ่ที่สุดเหรอ <laughs> กูรู้แล้วมันเล่นคำผวนถ้ากูพิมพ์ไปว่า <laughs> มึงไม่เข้าใจแต่กูเข้าใจ <laughs> หิวมากเลย ชวนมันกินเลยกินขี้ไหม อุ๊ยไม่มีพริก ไม่กิน <laughs> มันไม่ได้กินขี้ธรรมดามันกินขี้ติดพริกรู้จัก Basgamer ไหม น้ำหมูขี้ <laughs> วายมึงด่ากูทำไมกูไม่ทำอะไรมึง Basgamer ไปทำอะไรให้ถึงไปด่าเขาเนี่ย มึงจะยัดกับพี่ไงเธอ อะไรกูผู้ชาย กูก็ <laughs> รู้จัก Basgamer ปะ อะไรอะช่องโคตรดีมีสาระมากแต่บอกเลยว่านะว่าที่กูพูดเมื่อกี้เนี่ยกูประชดสลัดผัก <laughs> ทำไมซิมทำไมมึงประชดทำเหี้ยอะไรชิบหายไอ้ เจ้า คนชอบเยอะ <laughs> แหมดีดีดีถูกต้องถูกต้องเซมถูกต้อง คือมันดีดผมออกจากห้องดื้อๆเลยฮะจบเลยยังถามมันไม่จบเลย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมและติดตามนะติดตามมาต่อไปกับ BGM Basgamer ครับ วันนี้คุยกับซิมยังไม่รู้เรื่องเลยฮะอยู่ดีมันก็ดีดออกมาไม่เนี่ยผมเข้าไม่ได้มันถามกูว่ากูเป็นคนหรือเปล่า คนมึงอะบอทชิบหายไว้เจอกันครับ